สวัสดีครับ ก็ออกกำลังกายมาตอนเช้านะครับผมก็มาวันนี้วันอาทิตย์เลยหยุดสบายๆนิดนึงนะปกติก็เร่งรีบแล้วก็ ใส่อาหารเช้านะครับ shake shake กินเลยนะครับ ทันใจดีได้สารอาหารครบด้วยนะครับก็ที่ผมกินก็มีโปรตีนนะครับ โปรตีนเนี่ยตอนนี้ตอนนี้ผมอยู่ในคอร์สบริคีด้วยนะครับ อยู่ในคอร์สลดน้ำหนักด้วย ผมจะกินโปรตีนค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ก็จะประมาณสี่ช้อนนะครับสี่ช้อนนะปกติก็กินสองช้อนก็พอนะครับผมนะครับ ผมจะเอาโปรตีนใส่ลงไปนะครับในนี้นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับบริคีนะครับบริคีนะครับบริคีรสช็อกโกแลตอร่อยมากนะครับ ผม นี่นะครับผมก็ใส่ตามลงไปแล้วก็ shake เลยนะครับ shake เลยนะครับประมาณนี้เลยนะแล้วก็ผมก็ตามด้วยพรีไบโอติกนะครับพรีไบโอติกตัวนี้จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ดีนะครับ ผมจุลินทรีย์ดีทำให้ลำไส้เรามีทุกการขับถ่ายหรือถ่ายอุจจาระที่กินของเสียที่หมักหมมอยู่นานแสนนานนะครับ ก็เอาออกไปได้นะครับผมนะก็มีตอนนี้ก็จะมีโปรไบโอติกด้วยนะครับตอนนี้ทุกวันนี้มีโปรไบโอติก ผมจะกินโปรไบโอติกแบบ pure ๆไปเลยนะครับ ผมก็ไม่ไม่นั่นนะครับ ก็สนุกอร่อยดีนะครับอร่อยดีนะมากเลยนะครับ ผม นี่นะครับ นอกนั้นผมก็ยังมีไฟเบอร์ด้วยนะไฟเบอร์เม็ดนะครับไฟเบอร์เม็ดผมจะเน้นไฟเบอร์ด้วยนะครับเพราะระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีนะครับ ก็กินพวกไฟเบอร์ไฟเบอร์ไฟเบอร์ อ่านี่ไฟเบอร์อย่างอ่าไม่ละลายน้ำก็จะช่วยขับขัดตะกันของเสียในลำไส้เราออกไปด้วยนะครับตอนส่วนอันนี้เป็น ไฟเบอร์ชนิดที่ละลายน้ำนะครับ มันก็จะสามารถทำให้จุลินทรีย์ดีนะครับ เป็นอาหารของจุลินทรีย์ได้ดีมากนะครับผม อย่างนั้นนี้ยังมีเลซิตินอีนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ช่วย เรื่องของ ขับไขมันในร่างกายหรือขับในหลอดเลือดเราออกมาเผาผลาญในตับทิ้งด้วยนะครับนะครับ อันนี้โคคิวเทนนะครับ ช่วยเสริมสร้าง นะเสริมเสริมสร้างเซลล์ในเราเซลล์เรานะครับ เซลล์เราให้แข็งแรงขึ้นครับทำให้อายุเซลล์เราน้อยลงนะครับนะครับ เราเราจะได้มีอายุที่ค่อนข้างแข็งแรงขึ้นนะครับนะครับสุขภาพเราก็จะดีขึ้นนะครับ ถ้าเซลล์เราอายุดีนะครับ เราก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวกรีนทีพัทนะครับ ช่วยเผาผลาญนะครับ เพิ่มการเผาผลาญในแต่ละวันได้ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ หนึ่งเม็ดนะครับ แล้วก็นะครับ โดยเฉพาะช่องท้องคนที่ต้องการลดช่องท้องนะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ เด็ดมากนะครับ ชุดเนี้ยเด็ดมากจริงๆครับสำหรับนะท่านที่ต้องการลดไขมันช่องท้องนะครับ ก็กินเป็นระบบด้วยนะครับ เราก็สามารถลดไขมันในช่องท้องได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตในการใช้กินเลยนะครับผมโอเคนะครับ ผมก็ ผมก็ง่ายๆทุกเช้าผมก็จะทำอย่างเงี้ยนะครับ เช้ามาผมก็ตักโปรตีนนะครับใส่นะครับนะประมาณนี้นะครับหนึ่งช้อนนะผมนะครับ นะครับ เนี่ย สองช้อนผมนะครับนี่นะครับ แล้วก็ สามช้อนของผมนะครับ แต่ผมจะใช้สี่ช้อนนะครับ สี่ช้อนของผมนะครับ การกินโปรตีนเยอะถามว่าเป็นอันตรายไหมไม่มีอันตรายหรอกครับเพราะว่าคือเรามันคือสารอาหารนะครับสารอาหารโปรตีนทุกวันนี้เราขาดนะครับเราต้องกินโปรตีนหนึ่งกรัมนะครับต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลนะเพราะฉะนั้นโปรตีนน้อยมากครับเรากินน้อยมากทุกวันนี้นะครับทำให้ร่างกายเราเสื่อมโทรมและเซลล์เราก็ไม่แข็งแรงนะครับเซลล์เราก็ไม่แข็งแรงทำอะไรก็ไม่กระฉับกระเฉงแต่ถ้าเกิดกินโปรตีนเยอะร่างกายซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายได้ดีนะครับเราก็จะมีความแข็งแรงแถมถ้าเกิดโปรตีนเยอะสร้างกล้ามเนื้อเยอะนะครับมันสร้างกล้ามเนื้อได้ดีนะครับ ไขมันก็จะถูกขับขับทิ้งออกไปแล้วไข มันจะแข็งแรงกว่าไขมันนะครับพูดง่ายๆนะครับ ผมใส่บริคีอ้าลืมไปบอกนะครับบริคีหนึ่งซองเนี่ยเทียบเท่าสารอาหารเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับในในอย.เราสามารถเป็นทดแทนมื้ออาหารได้เลยนะครับครับในอย.เรา search ดูได้นะครับ search ดูได้ใน Google ก็ได้ครับนะว่าบริคีเนี่ยครับรับรองได้นะเจอแน่นอนนะครับ นะเดี๋ยวผมลงไว้ใน YouTube ช่อง Isuzu นะครับศราวุธ by Isuzu นะครับผมชอบนี้นะครับก็ลงสองอย่างนะครับผมก็ถ่ายรถด้วยนะครับก็เราทำแอมเบด้วยนะครับ ควบคู่กันไปนะครับ อันนี้โปรไบโอติกนะครับ ผมก็ใส่ไปตรงนี้เลย โอเค เนี่ยเสร็จแล้วครับนะอันนี้ส่วนอันนี้ผมจะกินเพียวๆนะเพียวเพียวๆนะครับผมจะกินก่อนนะครับอันนี้จะกินก่อนไปกินก่อนให้ให้จุลินทรีย์เข้าร่างกายก่อนนะครับค่อยตามด้วยโปรไบโอติก อันนี้โปรไบโอติกอันนี้พรีไบโอติกนะครับอันนี้คือจุลินทรีย์อันนี้คืออาหารจุลินทรีย์ใส่รวมกันเดี๋ยวมันจะทำมันทำงานเร็วเกินไปให้ไปทำงานในท้องนะครับ อืม รสชาติอร่อยมากมัน กินง่ายครับกินง่ายมากเลย นี่ครับ ท่านใดที่มีระบบขับถ่ายที่ไม่ดีนะครับค่อนข้างแข็งหรือมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายหรือริดสีดวงทวารนะผมเคยมีปัญหาแบบนี้เหมือนกัน ทุกวันนี้ผม ถ่ายดีมากนะครับดีมากจริงๆนะครับ ก็ตามด้วยน้ำเบิร์นลืมน้ำนะครับผมก็ปิดแก้วเช็คนะครับเช็คส่วนเม็ดผมก็ตามไปที่หลังนะครับตามไปที่หลังก็จะมีดับเบิลเอ็กซ์ด้วยนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับ มื้อเช้าผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผม ครับ ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมเช็คเลยครับ ก็เช็คอย่างนี้ครับ ง่ายๆ ก็แค่นี้ครับก็เช็คให้มันเข้ากันดีๆแล้วดื่มเลยนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ